สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ World Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์พัฒนากีฬาอาชีพอังกฤษ เมือง Sheffield ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบ สามสิบสอง คนจนถึงรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ครูซิเบิลเธียเตอร์ เมือง Sheffield ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม ลูก้าเบเซล เอาชนะ มาร์คเซลบี้ สิบแปดต่อสิบห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม มาร์คเซลบี้ ไทเลนวินสัน เงินรางวัลแชมป์ ห้าแสน ปอนด์ รองแชมป์ สองแสน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ แทง maximum break รอบคัดเลือก รับโบนัสพิเศษ หนึ่งหมื่น ปอนด์ รอบ main draw ในครูซิเบิลเธียเตอร์รับ สี่หมื่น ปอนด์ และมี สาม คน คือสี ติงจิ้นฮุย มาร์คอัลเลน ถ้าแทง maximum break ได้อีกครั้งในรายการนี้ รับโบนัสพิเศษ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท ผลแข่งวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือกในระบบ สิบในสิบเก้า เฟรม อัลฟี่เบอร์เดนพบรีเบคก้าเคนนา session หนึ่ง อัลฟี่เบอร์เดนขึ้นนำรีเบคก้าเคนนา แปดต่อหนึ่ง เฟรม session สอง อัลฟี่เบอร์เดนเอาชนะรีเบคก้าเคนนา สิบต่อหนึ่ง เฟรม อัลฟี่เบอร์เดนผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับชูสี ไอพีซิงชาดาพบเกาหยาง session หนึ่ง เกาหยางขึ้นนำไอพีซิงชาดา เจ็ดต่อสอง เฟรม session สอง เกาหยางเอาชนะไอพีซิงชาดา สิบต่อหก เฟรม เกาหยางผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับแซคชัวตี้ รอดรอเออร์พบกงเฉินจือ session หนึ่ง รอดรอเออร์ขึ้นนำกงเฉินจือ สี่ต่อสาม เฟรม session สอง รอดรอเออร์เอาชนะกงเฉินจือ สิบต่อเจ็ด เฟรม รอดรอเออร์ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับเบนเมอร์เทนส์ สแตนมูดี้พบมูฮัมเหม็ดชีฮาบ session หนึ่ง สแตนมูดี้ขึ้นนำมูฮัมเหม็ดชีฮาบ สี่ต่อสาม เฟรม session สอง มูฮัมเหม็ดชีฮาบกลับมาชนะสแตนมูดี้ สิบต่อห้า เฟรม มูฮัมเหม็ดชีฮาบผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับเทียนเพงเฟย เลียมพูเลนพบแอนตันคาจาคอฟ session หนึ่งเลียมพูเลนขึ้นนำแอนตันคาจาคอฟแปดต่อหนึ่งเฟรม session สองเลียมพูเลนเอาชนะแอนตันคาจาคอฟสิบต่อสามเฟรม เลียมพูเลนผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับซันเดอร์สันแลม เผิงอี้สงพบควิดคิวเฮาส์ Manassawin เพชรมาลัยกุล session หนึ่งเผิงอี้สงขึ้นนำควิดคิวเฮาส์ เจ็ดต่อสองเฟรม session สองเผิงอี้สงเอาชนะควิดคิวเฮาส์สิบต่อห้าเฟรม เผิงอี้สงผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับเดวิดลิลลี่ โมฮัมเหม็ดอิบราฮิมพบปีเตอร์ไลส์ session หนึ่ง ปีเตอร์ไลส์ขึ้นนำโมฮัมเหม็ดอิบราฮิมเจ็ดต่อสองเฟรม session สองปีเตอร์ไลส์เอาชนะโมฮัมเหม็ดอิบราฮิมสิบต่อหกเฟรม ปีเตอร์ไลส์ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองพบกับสกอตต์โดนันสัน แอชลีย์คาร์ตี้พบเลียมเกแฮม session หนึ่งแอชลีย์คาร์ตี้ขึ้นนำเลียมเกแฮมเจ็ดต่อสองเฟรม session สองแอชลีย์คาร์ตี้เอาชนะเลียมเกแฮมสิบต่อสี่เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองไปพบกับจอห์นแอตลีย์ หลิวฮองยูพบจิมมี่ไวท์ session หนึ่งหลิวฮองยูขึ้นนำจิมมี่ไวท์เจ็ดต่อสองเฟรม ส่วน session สอง จะไปแข่งต่อในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสามไปพบกับแจ็คลิซอสกี้ จิมมี่โรเบอร์สันพบเลียมเดวีส session หนึ่งจิมมี่โรเบอร์สันขึ้นนำเลียมเดวีสเจ็ดต่อสองเฟรม session สองจะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสามไปพบกับแมทธิวสตีเวนส์ มาร์คจอยส์พบเอียนเบิร์นส์ session หนึ่งเอียนเบิร์นส์ขึ้นนำมาร์คจอยส์เจ็ดต่อสองเฟรม โดยในเกมที่หนึ่งมาร์คจอยส์แทงเบรกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มเป็นเบรกสูงสุดของรายการณปัจจุบัน ส่วน session สองจะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสามไปพบกับริกกี้วอลเดน มาร์ค เดวิส พบแอนดิว พาเกต session หนึ่ง มาร์ค เดวิส ขึ้นนำแอนดิว พาเกต แปดต่อหนึ่ง เฟรม ส่วน session สอง จะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สาม จะไปพบกับ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่โมงเย็นและตีหนึ่ง เดวิด เกส พบโรลี่ทอร์ session หนึ่ง เดวิด เกส เสมอโรลี่ทอร์ สามต่อสาม เฟรม ส่วน session สอง จะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สาม ไปพบกับโดมินิก เดล เหอกัวเฉียงพบรอสเมอร์ session หนึ่ง รอสเมอร์ ขึ้นนำเหอกัวเฉียง ห้าต่อสี่ เฟรม ส่วน session สอง จะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สาม จะไปพบกับแอนโทนี แม็กกิล แดเนียล เวลส์ พบซิงซี่ฮาว session หนึ่ง แดเนียล เวลส์ ขึ้นนำซิงซี่ฮาว หกต่อสาม เฟรม ส่วน session สอง จะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สาม ไปพบกับหลิวเฮาเทียน เบนวูลัสตัน พบเจนสัน เคนดิก session หนึ่ง เจนสัน เคนดิก ขึ้นนำเบนวูลัสตัน เจ็ดต่อสอง เฟรม ส่วน session สอง จะไปแข่งต่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สาม ไปพบกับจอร์แดน บาว ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง รับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล และปัจจุบันแทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม มาร์ค จอยส์ ในนัดที่เจอกับเอียน เบิร์นส์ รอบคัดเลือก สอง ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ World Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก สอง ณ ศูนย์พัฒนากีฬาอาชีพอังกฤษ เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ไว้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ